หรือว่าน้ำลายไหลบูอยู่ทั้งเทิงนะ ลงมากินนำกันเด้อเทื่อหน้า แต่ก็บ่อยากให้กินปานใดดอกตำบักหุ่งว่านี่แหม เอาไว้มื้อใดปลาเผาเด้อน้องแทน เดี๋ยวพี่นางปลาเผาซะก่อน ก็จึงลงมากินนำเด้อ ดูสวนผัก อันน้อยๆนี่แหละผักสวนนี้แหละเก็บไปกินกับตำบักหุ่งเมื่อคืนนี้นะ ลูกสาวไทยก็ให้หัวใจกดๆมาค่ะ ขออภัยนะคะ พิมพ์สวัสดีทุกบ้านบ่ทัน กดๆจากสาวน้อยพาเลาะค่ะ <laughs> โอเคค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สาวน้อยดีค่ะ จากคุณมณีฉายนะคะ ลูกสาวไทยก็กดกอดมาค่ะ พี่หมายก็เย่ๆมา สวัสดีค่ะ สาวไทยจากคุณยายอิงอ่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ทนายบีคนหล่อ ยายอิงออนสวัสดีค่ะ พี่หมายสวัสดีค่ะ จากคุณทนายบีคนหล่อนะคะ คนหล่อคนเท่ คุณทนายบีอ่ะ น้องสาวไทยสวัสดีค่ะ จากน้องวีนะคะ พี่วี พี่วีบ๊ายบายจ้า จากน้องแทนค่ะ น้องแทนสวัสดีค่ะ จากน้องวีนะคะ น้องวีนี่น่ะ สวนผักนี่ มีผักกาด แล้วก็มีผักหอมป้อม แล้วก็มีผักอีตู่ มีบักเขือ ตะไคร้ มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง กันละนิดละหน่อย น้องแทน สวัสดีค่ะ จากทนายวีเด้อ สาวน้อยสวัสดีค่ะ จากทนายวีค่ะ สาววีโอ สวัสดีค่ะ จากทนายวีนะคะ หัวใจกดๆจากสาววีโอค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องวีจ้า จากคุณยายอิงออนนะคะ ไข่นุ้ยสวัสดีค่ะ จากทนายวีจ้า วีสวัสดีค่ะ จากสาววีโอค่ะ สาววีโอก็ตาใสแป๊วอีกแล้ว คุณฉายสวัสดีค่ะ จากทนายวีนะคะ อิโมจิจากสาววีโอค่ะ คุณหญิงสวัสดีค่ะ จากทนายวีคนหล่อนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ สาววีโอ จากคุณยายอิงออนนะคะ ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว ตอนนี้ทั้งปากแห้งทั้งอะไรหลายๆอย่างเลยทุกคน เพราะว่าลมมันแรงมากเลย แล้วก็ตอนกลางคืนมันก็หนาวหนาวหนาวเย็นจนสั่นนะ สวัสดีค่ะ ทักทายมัดรวมนะคะ จากทนายวีนะคะ หัวใจกดกอดจากน้องแทนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะน้องแทน ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวพี่นางสิให้กินข้าวปั้นเกลือ แล้วก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาพุ่นละน้องแทนนะ เพิ่นมักแบบนั้น หรือว่าจะกินหมกเขียดทราย น้องแทนพี่นางหมกเขียดทรายเด้อมื้อนี้นะ เดี๋ยวเที่ยงๆเลยสิกิน หมกเสร็จแล้ว ใส่ผักอีตู่ใส่พริกสด ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ หอมหวนๆอยู่ คุณยายจำลองก็เย่ๆมาเลยกดกอดจากน้องแทนค่ะ ลมวอยๆ เออ แม่นอีหลีน้องวี วอยๆหรือวีวีบุนี่ แฮงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจำลองจากคุณยายอิงออนนะคะ สวัสดีสาววีโอจ้า จากสาวน้อยพาเลาะนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ค่ะ ที่มาเติมเต็มให้เจ้านางในวันนี้เด้อ ลมหนาวพัดมาอีกหน น้องหน้ามนคงคิดถึงพี่ เอาเพลงเพื่อนมาร้อง ร้องผิดร้องถูก เอาเพลงเพื่อนมาร้องก็ร้องผิดร้องถูกทุกคน อืม พอดีเลยมาตั้งตรงนี้นะพิงแฝดแดดไปนำมีแดดหน่อยๆ แล้วก็ลมด้วย ปิ้งเขียดกินกับตำบักหุ่งครับ เออ แม่นลุงแทนอีหลี เนาะ ปิ้งเขียดกินกับตำบักหุ่ง คุณครูอ้อยไปไหนมาคะ คุณครูอ้อย วันนี้ วันนี้อะไรเนี่ย ลงคลิป วี วีอะไรเนี่ย โอ้ย พิมพ์ใหม่ พิมพ์ใหม่ อ่านไม่เป็นนี่ พิมพ์ใหม่หรือทนาย ทนายอ่านไม่เป็นพิมพ์ใหม่ พี่วีสวัสดีค่ะ สม <chuckles> น้องสาวไทยบอกว่าพี่วีสวัสดีค่ะ สม น้องวีก็อะไรเนี่ย วีนนนี้ อะไร อ๋อ วันนี้ลืมลงคลิปก็ว่าไป แล้วก็ขำแล้วก็มีปอปลาอยู่อีก โอ้ ทนายก็ ทำไมลืมลงคลิปเหรอจ๊ะ ทำไมลืมลงคลิปเนาะ